ຫ້ອງນີ້ສຸກແລ້ວ ແລ້ວກໍມາປ້ອນໃສ່ຫ້ອງນີ້
คันเว้าเรื่องเวลานี่หม้อหน่วยหนึงเนี่ยเจ้าจักจักนาทีจังแล้ว แสดงว่าเฮ็ดนี่คือเฮ็ดบ่ให้ผิดส่งเอาสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาเดินทางไปเมืองจอมเพชรนะตอนนี้เฮายังอยู่หลวงพระบางอันนั้นแม่นอันน่ะเขาเจ้าขนขนรถไปฟังพุ้นนะแต่เฮามีท่านช้ำ <laughs> เดี๋ยวทาคันใหม่นี่เด้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆเพิ่นก็สิไปสบายดีครับสิไปพุ่นบ่
แม่นแหละ
โอ้ตัวตัวอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านบวมเลา
บ้านบอมเล้าซื้อซื้อยังตัว
สมภาร
มสจอมเพชรเออสมพานเฮาเขตห้องไหน
แม่น
มห้า
ของมห้าสอง
มาหาสองคน
แม่น
อ๋ออันอันนี้อันนี้ซากยังอันนี้
หม้อไฟ
อ๋อบังไฟแล้วเขามาป้าวันนี้ก่อนเนาะเขาพัฒนาได้เก็บเนาะอ๋อโอ้กินนี้ไปบ่ทันบ่หรือว่าเต็มก่อน
ฟังฟังไป
เต็ม
เต็มก่อน
เต็มกว่า แบบ
อ่าอ่าอ่าส่วนเดี๋ยวไปสันเอ้าทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะไปทางพุ่นนะท่าคืออีลำหนึ่งก่อนแล้วก็ไปน้ำเพิ่นนะโอ้อันนี้เป็นแม่น้ำของนะทุกคนเลยคืออันนี้บรรทุกได้สามสิบห้าต้นโอ้เด็ดมานี้ปุ๊บบัดนี้นี่นี่อ๋อเขามีหัวรถจักรนี่เท่าเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมาอย่างนี้นี่อ๋อเด้มาแล้วไปแล้ววันนี้อ้าวไปแล้ว <laughs> อ้าวอ๋อมีแท็กซี่พร้อมแท็กซี่นี่พารถพาแขกเที่ยวบ่
เขาจะเจ้าว่าจ้างไป
อ๋อ อ๋อ
เขาจะขี่เขาจะย่างกับเจ้าการขี่รถไป
อ้าวไปวันนี้เขาเข้าเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเจ้า เข้าไปก่อนรถ
โอเคเขาเข้าไปฮะเดี๋ยวเขาเข้าไปเด้อ้าวเอฟเข้าไปเด้โอ้อากาศดีเลยนี่ทุกคนเลยใหญ่เลยบรรทุกได้สามสิบห้าต้นนี่เอารถจักรเข้าไปนี้เด้จักรไว้ อ๋อค่อนข้างสิสนละวนหน่อยนึงเด้ออ๋อเขาบอกจอดตรงนั้นนะจักอ๋อเวลาจอดปุ๊บแล้วก็หันหน้าออกมาเพื่อจะได้ออกง่ายอ๋อ
จนเต็มบักหมดแล้วจนเต็มเที่ยวหมดแล้ว
อ๋อจนเต็มบักแล้วก็เอาออกไปเนาะ
แม่นแหละ แม่น
อ๋อเต็มทุกขั้นทุกเต็มทุกเที่ยว
ทุกลำ แม่นทุกเที่ยวเลย
อ๋อ
คันผู้ใดมาซากันเต็มแล้วก็ได้รอ
พอได้รอแต่ว่าเขาก็จะมาไว้เนาะ
แม่น แม่น
เขามาไว้เด้
แต่ว่า อันนี้ก็คัน
โอ้อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวหลายคนก็จะจะเมาเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อเหงาเนาะเฮือนี่เนาะ
แม่นแม่นเออนั่นต่างหากเว้นเรือข้ามฝั่งนั้น
อ๋ออันนี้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 ทั่วจีนบ่นี่
แม่นเป็นทัว
ปอโตเขาเมาเป็นทั่วเลยเนาะ
แม่นนั่นเลย
นี่เฮือนำพาท่องเที่ยวนะบรรทุกได้ร้อยคนนะทุกคนเลยเนี่ยไปได้ตามใจเลยนะจะพายผ้าไปใส่ไปมีแต่หมอเหมาเอานะวันนี้รถจักรนี่เก็บเท่าไหร่
ได้พัน
แปดพันรถอันนี้เด้
สี่สิบห้า
สี่พันรถตัวนั้นเด้
เป็นเก้าสิบห้า
เอ้ามันคือเบาก็ตัวนั้นหนักกว่า
ลาแบบราคาแบบนี้มันทุกอะไรมันทุกนะ
อ๋อมันทุกอ๋อ
ไอ้มันทุกมันได้จากตัวที่ไม่ได้ไล่แต่ก่อนนั้นนี่
อ๋อ
มันอะไรแบบ
บัดนี้คนบ่ได้เก็บเนาะ
อันนี้ คนนี้ธรรมดาย่างมาก็ผู้ทราบพัน
อ๋อสามพันคนสามพันวันนี้บรรทุกได้สามสิบห้าต้นเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อมีเหือสองคันมาประกบกันแล้วก็เอาในปูอ๋อวันนี้มือนึงได้จังเที่ยว
สร้างกะว่ากะมาได้
อ๋อคือคือไปส่งปุ๊บแล้วคันนี้มา
นั่นแหละ
คันนี้มือปุ๊บเจ้าส่งปุ๊บเจ้าก็มา
คือกับคือกับไอ้คือกับว่ามันแบบงานบุญแต่ที่เรามีรถไล่เราเขาประกาศว่ามีแต่แค่เราเที่ยวนะ
อ๋อบัดนี้เฮือบัดนี้มีจะขั้นอยู่พี่
อยู่มีทางเบอร์สามสิบสอง
<laughs> ก็แสดงว่าออกคิวเนาะ
มันเลยออกคิว
คิวไผคิวมัน
มันเลย
บัดนี้คิวเจ้านี่มือนึงจะได้จังเที่ยว
มือฮะมันมีซี่มือนึงมันมีซี่เล่มเล่มทำมากันไหน
สี่เล่มอ๋อเล่นกันอ๋อ
แล้วมันเปลี่ยนกันมาห้าโมงเช้าห้าสิบสองโมงช่วยเราออกสองเล่มเราอีกสองเล่มเขา
อ๋อโดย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 
ต่อไปตอนแรกต่อ แล้วมีอีกเล่มหนึ่งยามเจ้ากำเช้าสี่ชั่วโมง
อ๋อใช้ชั่วโมงเลย
นั่นแหละ
อ๋อโดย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 คือคืออาณาคือแต่ละลำเนี่ยก็จะหมุนเวียนกันไปได้เพื่อบรรทุกอ่ารถแล้วก็บรรทุกคนมามาฟังพี่ฟังจากบ้านจอมเพชรนี้ไปสู่ฟังพี่อันนั้นคือจอมผู้ซีได้ตอนนั้นได้คนนะนั่น บ้านนี้คนแถวๆนี้นี่เขาก็เจ้ากระหาปลาแถวนี้บ่
ฮะ
เห็นยังตลาดมือเช้านี่ป่าหลายหลายแต่เขาเอาจากป่าน้ำคลองนี่เนาะ
ปลาน้ำคลองได้ปลามาแต่
เขาเอาอยู่มองได
มาแต่ไสยบุรีเด้
อ๋อป่าในใด
แม่นส่วนหลายมาแต่พุ่นหลาย
อ๋อเพราะว่าทั้งพีเป็นประชากรคนหลายเนาะ
บ่แม่นเขาเจ้าห้ามเขตห่วงห้าม
อ๋อ
ห้ามหาปลานี่
แถวนี้บ่
แม่น แต่ว่าห้ามก็แบบบ่มีจำกัดนะไผ
อ๋อ อ่าคือมองนี้ก็คือห้ามหาปลาเพราะว่าคนสัญจรเด้
ไปก็ได้ บ่
ฮะ
เป็นป้ายเร็ว
อ๋อเออก็ดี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 ครับ
ขึ้นป้ายอย่างดี
อ้าวเปิดจ้างออกก่อน ไปบาดนี้ เอากัน เยี่ยม
ขี่ขึ้นเลยบ่
โอเคขึ้นแล้วเฮา ไป นี่ อ๋อ อ้าวบาดนี้ ไป บาดทุกคนเลย มุ่งเข้าสู่เมืองจอมเพชรบาดนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวบัดนี้มุ่งเข้าสู่เมืองจอมเพชรเมืองเมืองจอมเพชรได้มีเพลแน่กับเข้ากับเก็บบรรยากาศมาเฮอทุกคนได้เบิ่งนะ อ๋อบ้านเชียงแม่นนี่เนาะ
บ้านเชียงแม่น
อ๋อ มีมีตลาดไหมทุกคน
มีมีตลาดน้อย
อ๋อตลาดน้อย
แบบตลาดตามบ้านนี่แหละแต่ว่าตลาดใหญ่อยู่ภาคเขาพุ่น
อ๋อ บ้านที่เราจะไปในบ้านยัง
บ้านกลาง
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 เขาจะเขาเจ้าเฮ็ดยัง
เป็นปันให้
อ๋อ
ปันให้
โดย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 
เป็นปันให้ปันนั่นแบบโอ้ดอกไม้บ่
อ๋อสวนดอกไม้
แม่
โดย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  โอ้โห ธรรมชาติงามเลยว่ะ โอเคฮอดแล้วทุกคนเลย ปันไห้นี่ก็เจ้าใช้อันฟืนเนาะมามานั่นเนาะ
เผา
มาเผาเนาะ
แน่แล้วก็ก็เจ้ามีอันน้อยแล้วมันเตาแก๊ส
เวลาเพิ่นปั้นไห้เนี่ยเพิ่นก็จะเอาฟืนนี้แหละ มาเผานะ มาเผาเพื่อไห้สุก เด้
เฮ็ดโคมไฟบ่โคมนี่บ่ตั้งอยู่หน้าอันหัวบ้านบ่สิ
อ๋อ อ๋อมีแต่เฮ็ดอยู่นี่เนาะ
แม่น
แม่นแล้วว่าตะกี้แท้มีเหือนพระเหือนมันเดี๋ยวนี้ก็จะเอามาเฮ็ดอยู่
เป็นอุตสาหกรรมรวมเลย
อันนี้ อ๋อเวลาเขาเฮ็ดเขาเอานี่เฮ็ดนี่เขาเฮ็ดแบบนี้
แม่น
แม่นบ่
แต่ว่าดิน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 ด้านกันเลยดิน
อ๋อ อ๋อ
เตาแก๊ส
เวลาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เป็นเป็นเผานี่เผาเตาแก๊สนี่
แม่นบ่
นี่แบบสินั่นน้อยบ่สิแบบ
อ๋อแบบนี้นะ
อ่า
เด้อ อ๋อ อันนี้เป็นโคมไฟบ่
แม่น
เป็นนกเขา อันนี้แก้วน้ำยาดบ่แม่นหยังนี่
เฮ็ดโถ
แต่น้ำหอมนั่น
นี่ได้
แต่น้ำหอมเนี่ย
อืมอันนี้เจ้าเฮ็ดเองหมดแล้วนี่เนาะ
เออเฮ็ดเอง
ขี้ดินมาในไสที่เฮ็ดนี่
ที่ดินเขาเก่าอยู่เนื้อนี่
อันอยู่เหนือนี่บัดนี้เป็นสีนี่ย้อมเอาบ่
แม่นอยู่ไหนนี่แหละ แม่นนี่ที่เนิน
ย้อมย้อมเอาหยังย้อมนี่
ที่น้ำมัน
อ๋อสีสีน้ำมันสีธรรมดานี่บ่
บ่อันแม่นนะสีธรรมดา
อ๋อบ่ได้ขออนุญาตจับ
อัน อันนี้เคลือบ
เคลือบเคลือบหยังอันนี้
อันนี้เคลือบเขามีอันน้ำเคลือบนี่
เออมีน้ำเคลือบ
แม่น
อันนี้คือ อันนี้นี่
น้ำยา
แก้วน้ำยาดบ่
แม่น
อ๋อคักเนาะ บ่นี้เฮ็ดขายบ่นี่กะ
ขาย
ขายส่งบ่หรือขายย่อย
ขายย่อยอยู่นี่แหละ
ขายย่อยอยู่นี่อันนี้เท่าไหร่นี่
สามสิบพัน
อันนี้สามสิบพัน
แม่น
อ๋อ สามสิบพันเนาะวันอันนี้เด้
นั่นก็คือกัน
อันนี้มันยังอันนี้
นกเขา
<laughs> นกเขาได้ไปใส่ไหน
ใส่เทียนเนี่ยใส่เทียนแล้วเอาเทียนเอาอันดอก
ใช้เทียน จะดอกไฟน้อยนี่
อ๋อใช้ ใช้ดอกไฟน้อย
แม่น
งอมงอมสะดอกไฟ
อันนี้นะอัน
นั่นแหละ
ปั้นด้วยมือบ่ตัวนี้
ปั้นด้วยมือ
เห็นปลาไหล
เอาเหือมา
เออ
บ่รู้จักวะ
อ๋อนั่นนี่เนาะ บัดนี้อันนี้อันนี้กระเจ้าก็เฮ็ดอันนี้เนาะ
แม่นแหละ
แม่นนะ
อันนี้หูลิงมันบ่
บ่อันสิ่งกับสิ่งโคนเนี่ย
อ่ะ
โอ้หยา
สิ่งกับสิ่งโคนปูเยอะย่าเยอะเนี่ย
โอ้ ปูเยอะๆอ๋อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่หัวเพิ่น
โดยโดยโดย แม่นเฮ็ดหัวเพิ่
แม่น
อืม
นเราเฮ็ดเป็นแบบมักกะลิงซั่นซะ
มันก็ลิงอ๋อโดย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 
โดย กะลิงแบบเล็กน้อยยอกเล็กน้อยนะ
ยกน้อย
เออมันสั่นเล็กๆๆ
อันอันนี้อันนี้ก็เฮ็ดเอานี่ก็น้ำปั้นเอาในมือเนาะ
ๆแม่นเลย
แม่นนะ
บัดนี้ปั้นปึ๊บ จักมือจังจังใดซำนี้
โอ้
อัน
มันแห้งแล้วจึงได้เอาเข้าเตา
มันแห้ง
โอ้มันแฮตาแดงห้างเข้าเตา
จะจัง
โดย
ในช่วงที่เวลาเฮาตาปุ๊บแล้วมันบ่แตกบ่
บ่บ่แตก
บ่แตกเนาะ
เฮาแบบว่าเฮาเบยไว้แบบธรรมชาติบ่ต้องไปตาก
เออแบไว้ธรรมชาติ
บ่ต้องไปตากแดดหลาย
อ๋อตั้งได้ลาย
แบบไว้ไว้ให้มันแห้งเองนะ
อ๋อเขาตั้งได้ลายปุ๊บแล้วจะกรอบได้แตกได้
แตก ก็แม่นล่ะ
แม่นนะ
อ๋ออ๋ออันนี้นี่ใช้สลับยังอันนี้
เอ้ยให้เรา
ให้เรา
โดย
อ๋อ
ให้เราที่เจ้าสร้างเมืองอุดมไชนะ
อุดมไส้ก็มาสั่งอยู่พี่
โดย
อ๋ออันนี้มียังอันนี้
ในจาน
จานห้องห้องอันนั้นอันนั้น
จานใส่ ของกินใส่ดอกเออ
อ๋อเสื่องกิน
มักไม้มักเมยกันก็ได้
อ๋อนี่ได้ จานอันนี้กูเหล้าเนาะ
แม่นแหละ
กูเหล้าน้อย วันนี้เผาเนี่ยเฮาไปได้
เผาประมาณเอ่อมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง
อันนี้ได้
โดย
บ่บ่ขออนุญาตเบิ่งก่อนเยี่ยมเยี่ยมเบิ่งก่อน
โดยเยี่ยมเบิ่งได้
อ๋อมันจะกันเนาะมันนี่เนาะ
แม่นแหละ โดย
ต้องพ้นคือกันบ่ต้องพ้นกัน
ทางพุ่นคือการเผาเผาเผาตัวนี้ให้มันแห้งให้มันสุกมาห้องนี้แล้วจึงมาป้อนป้อนฟืนห้องนี้ ป้อนฟืนน้อยนะ
อ๋อปนฟอนฟอนน้อย
ป้อนฟืนน้อยใส่ห้องนี้นี่
อื
นี่
มอันนั้นเนาะ
แล้วก็ห้องนี้สุกแล้วเราก็มาป้อนใส่ห้องนี้
เอ๋อ
อ๋อมันมีสามห้องเลย
เออมีสามห้อง
โดย
อ๋อ มีสามห้อง
เออแล้วอันนี้เตาพื้นดินไอ้
อ๋อเตาพื้นดิน
โดย
อ่าอ่าอ่าเตาพื้นดิน
อันนี้เตาพื้นดินเพราะเพราะว่าเตาพื้นดินนี่มัน ฝนยามฝนแล้วมันน้ำห้องอ่ะ
อ๋อน้ำซึม
น้ำซึมแต่ละปีก็บ่เป็นถ้ามาเป็นปีนี้นี่
อ๋อ
ก็เลยว่า ผิดพลาดนิดนึง
ผิดพลาดก็เลยมาเฮ็ดมาเชื่อเตาอันนี้
มาเตาพื้นเออหน้าดินนี่
อันนี้เตาหน้าดินนี่ปุ๊บนี่มันมีข้อดีคือเผาได้ตลอด
เตาลี่มันมา โดยเข้าได้ตลอด
อ๋อเผาได้ตลอด
แล้วอันนั้นเตาแก๊สนี่
อ๋อเตาแก๊สนี่ใช้จะรับยังตัวนี้
สำหรับอันเอ่อเคลือบเซรามิกนะ
อ๋อเคลือบเซรามิก
เออเผาเผาเลื่อมนะ
อ๋อเผาเลื่อม
เออ เคลือบแก้วเคลือบเอยนะ
อ๋อ บ้านนี้อันนี้นี่แสดงว่าเผาได้แต่ยามแล้ง
นี่แม่นเลย
ยามแล้งเดือนใดหาเดือนใด
เดือนเอ่อสามเดือนสี่ไปพุ่นแหละจึงได้เผา
จังได้หาเดือนหก
เดือนเอ่อ
พอเดือนเจ็ดมาปุ๊บน้ำก็เริ่มละ
เดือนเจ็ดเออน้ำเริ่มละอ่างละได้ซาวละ
อ่าแล้วก็ถือว่ามาเอาตัวนี้เตาพื้น
โดยแม่นละ
พื้นอนนาเตาหน้าดินเนาะ
เต่าหน้าดิน โดย
อันนี้เข้าได้จักหน่อยเตา
โอ้คันว่าให้นี่ฮอตสี่ร้อยหน่วยพุ่นโโดย
ทีละหน่วย บนดูฮะเบิ่งเบิ่งดูฮะเลิกเลิกจะได้นี่นะ
มันเข้าไปบ่ได้มันมีน้ำเนาะ
เข้าไปบ่ได้นะมีน้ำเนาะ
โดย
อ๋อเออ
ก็ย่างไปเบิ่งก็ได้
อ๋อใช้ดูดเอาอยู่นี่เนาะ
ใส่ดูเกียมพร้อมอยู่นี่
โอ้บ่มีน้ำสร้างกับรถนี่
โดย มันซึมออกอย่างนี้ไป
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ พอทางทางหน้ามันซึมบ่ได้แล้วทางหน้าพุ่นมันเป็นมังหินหมดแล้ว
อืม อ๋อ
มันเป็นแบบว่าอุโมงค์เป็นมังถ้ำมังหินเหรอ
ทำบักหินเนาะอันนี้เฮ็ดได้จักปีแล้วตัวนี้
โดย อ๋อเฮ็ดได้ฮอดชาวปลายสามสิบปีแล้ว
นี่เลย
โดยเฮ็ดตั้งแต่ตอนบ่เกิดพุ่นติ
มันมันก็ซ้ำซ้ำอายุเฮาเลย
โดยซ้ำอายุค่อยโอ้ อายุค่อยก็สามสิบปลาย
อ๋อ โดยโดยบัดนี้อันนี้นี่ไผเฮ็ดอีพ่อบ่เฮ็ดนี่
เออนี่พ่อเฒ่า
ไปไปเบิ่งดู สบายดีบ่เฒ่า อันนี้บอก
โดยพ่อเฒ่า
อ๋อเราเป็นคนปั้นเนาะ
โดย
อ๋อ อ๋ออันนี้ปั้นเนาะ
ปั้นจาน
อันนี้จานบ่พ่อ
จานใส่น้ำหอมมันอืด อันนี้ปั้นไม่ค่อยโรตีนะพ่อเฒ่า
อ๋อ
อืม
ปั้นได้จักปีแล้วบ่เฒ่า
ได้สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีนี้
แม่น
โอ้ วันนี้นี่อันนี้นี่ก้นเตานี่เนาะ
แม่นแหละคนเตาโล
ก้นเตา
คงเฮ็ดให้เอื้อยค่อยอยู่อุดมไสพุ่นน่ะ
อันนี้ได้
โดยเพราะว่าเอื้อยค่อยเฮ็ดเฮ็ดโรงงานเตาโลเราค่อยเราเฮ็ดผลิตอันนี้ให้เรา
เอาเฮ็ดเพิ่นส่งให้เรา
ส่งให้เรา
อ๋อวันนี้อันนี้นี่ เต็มส่งแล้วนี่เนาะ
บ่เข้าเผากันเนาะ
อันนี้นี่อ๋อยังเย็นอยู่เนาะ
ยังดิบอยู่
ป้าเฮิมเป็นธรรมชาติปุ๊บไปจังเอาเข้าเตา
โดยแม่นละ
อ๋อ
นี่เตาโลโรงงานของเอื้อยค่อยนี่
อ๋อเตาโลนี่
โดย
อันนี้อ๋อต้องเอามีอันนี้ลิ้นมันดิเอามาห้อง
โอเค โดยลีนนี่ไปห้อง
อ๋ออันนี้ปั้นหม้อปั้นควายนี่เอาไว้เฮ็ดกันว่างขายแบบ
โดย
อ่าของฝากของอย่างเนาะ
โดยแม่นแหละของฝากของที่ระลึก
ของที่ระลึก
ในคืนอันนี้เยเกี่ยมส่งเวียงจันทน์แล้วนี่
โอ้
เดี๋ยวลงเวียงจันทน์แล้วนี่
นี่ได้
โดย ให้ใหญ่ๆเลย
บัดนี้นี่ไห่พวกนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไปเฮ็ดอะไร
โทษดอกไม้
นี่ได้
อันนี้ก็ให้เจืองสู่ในในเฮือนนะ
อ๋ออันนี้ว่าเขาว่าเจกันเจกันนะ
ส่งทีมขั้นใดบ่เจกันเลย
เจกันวันนี้ไล่พวกนี้เจ้าไปทิศเองบ่นี่วันนี้
ให้เจือง ลายเฮาลูกใส่ลูกกิ้งกิ้งเองนะ ลูกกิ้งมันเฮาปิ้นให้นี่เราเอาลูกกิ้งติดใส่แล้วก็บอนโซรูมบอนผลิตภัณฑ์
นี่ได้ อ๋อติดใจ เออ
บอนเครื่องโซ
เงียงเคาะขี้ยา
แต่ว่าเงียงของขี้ยาหมดแล้วเพิ่นเอาคุยแล้วว่า
หมดแล้ว อ๋อ โอ้โห โอ้ โอ้
เจ้าเข้าไปในแล้วแม่เราค่อยจับกองให้อลังการสิ
โอ้มีทุกแบบเลยนี่เนาะ
เออมีทุกแบบ
โอ้โห
เนี่ยหก หม้อจุ่ม มีหมด
อืมหมอจุ่ม
ทุกอย่าง
อ๋อ หลานลูกนอนอยู่ โอ้วันนี้เนาะ
อืม
อ๋อ งามเนาะเจ้าเฮ็ดเนาะ โอ้โห
อันนี้เทียนไต
เออใต้ออกพรรษาเนี่ยอันนี้เนาะเนาะ
น้ำมันเอ่ออ้อมซ่าน้ำมันอันแบบว่าน้ำมันพืชนะที่เราคั่วกินแล้วนะ
อืม อ๋อ อ๋อ
เขาจะบ่ทิ่ม
บุที่
เอาใส่เป็นเอ่อ
บอกวันนี้เนาะ
เออดังได้
อ๋อมาใส่นี่
ไตไฟได้
ไตแบบเทียนเนาะ
โดย
อืม อันนี้นี่เฮ็ดตามใจนี่เนาะ
ให้ตามใจ
เออเฮ็ดแต่ใดก็ได้ให้มันงามและมีศิลปะ
เฮ็ดได้ก็ได้ให้มันงามศิลปะ
โอ
อัน
้
งาน handmade
เออ handmade เลยเนาะ
อันนี้มันโคมไฟ
โคมไฟ ว้าว
โคมไฟอันนี้
งามเลยนี่เนาะ
อ่า
เออมันคือ
อันนี้มันให้เงินให้คำให้เพิ่นกำลังอีกขึ้นเฮือนมาบ่สินะ เพิ่นเราซื้อไปสู่
อ๋อ
อยู่ห้องนอนเพิ่นน่ะ
อ๋อนี่ทุกคนเลย
เออ
เออหากเห็นแต่เกิดมา หากเห็นบ่อนผลิตผลิต
เออ
อันนี้โคมไฟเนาะ
โคมไฟ
เออปิดเปิดได้
แม่นเปลี่ยนดอกไฟ
อืม
ง่าย
อันนี้มีเมียงคืองามแต่นี่ครับ
โคมไฟคือกันมันหลายแบบ
โอ้ อันนี้แบบแบบแบบนี้คือเอิ้นแบบหยังตัวนี้
แบบอันเอ่อเขาเอิ้นมังนัดนะ
เออเออเออบักนัดเนาะ
เออ
งาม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  โอ้โห อันนี้บอนบอนได้เสร็จตัวนี้
อันนี้ก็บอนเฮ็ดเครื่องเครื่องน้อย
อ๋อมันเครื่องน้อย
นี่บอนผลิตเครื่องน้อย ผลิตจอกผลิตถ้วย
อ๋อเวลาเวลาหม้อน่ะเขาจะเฮ็ดวันนี้เนาะหม้อน่ะหม้อสุกี้เนาะวันนี้บ่
โดยมาเลย นี่ต้มน้ำ
ต้มนังนะ
ต้มน้ำแกงนอนี่
อ๋อแกงนอ
เออ
อ๋อ
จะใส่หม้อดินธรรมชาติ
อ๋อ โดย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 
นี่
มีหมดเลยเนาะนี่เนาะ
มีหมด
โอ้ยงามเด้นะ
อืม
อือหื
ในเครื่องจัดสร้างก็มี
อ
ซ้อม
อ๋อซ้อมเนาะนี่เนาะ
เออ ตัวนกอืม
อืมอันนี้ก็ขายได้เนาะ
โซ่ ค่ายใดนี่แล้วก็อันโซ่หน้าบานโซ่ประตูหน้าประตูโปงเยี่ยม
โอ้เออเออคือเอิ้นคือเอิ้นตะเลวนะบ่
เครื่องจักสั้น ตาเลี้ยว
อันนี้บ่ตะเลวนะ
แม่ตาเลี้ยว ตาเลี้ยวเอามาสู่ค่ายให้แขกก็ค่ายไปสองสามอันละเด้
อันนี้อันนึงเท่าไหร่ไปขายแขก
อันหนึ่งสี่แสนห้า
โอ้ส่วนหลายแม่นฝรั่งบ่ซื้อ
เอาแม่นละ
โอ้
อันนี้ห้าแสนห้า
อ๋อทุกคนดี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  นี่เคยมานี่สุกยูกัน
เออ
เฮ็ดแล้วก็มีผู้ซื้อ แล้วมีผู้ขาย สี่แสนห้าห้าแสน
เออ
โอ้อันนี้มัน handmade คักอะไรหรอ
เออแม่นละ
<laughs> โอ้ อ่าโถ แม่นหมดเลยนี่ โอ้แบบนี้นะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดหม้อ
อ๋อฝีมือคักเป็นปานนี้เลย
เจือบ่เท่า เจือ
โอ
เห็นเห็นอ้ยู่
เฮ็ดอยู่ YouTube นี่
อ๋อ โอ้คักเนาะอันนี้มีลูกบีเนาะ
แม่น
แม่นละ
อ๋อ
เป็น
วันนี้คันเว้าเรื่องเวลานี่หม้อหน่วยหนึงเนี่ยเจ้าจักจักนาทีจังแล้ว
อ๋อก็
ประเมินมึงดู
สิบห้านาทีก็แล้ว
อ๋อสิบห้านาทีแล้ว วันนี้จักจักขั้นตอนจังจังได้ใช้ได้นี่
หลังจากนี้อ่ะเราก็จะไปปามันสมัดน้ำเนาะ
เออ เออ
เราจะมาตกแต่งคืนไหม
เออเออ
เป็นมือหนึ่งเนาะ
มือหนึ่ง
มือที่สอง
เออ
แล้ว
มือสอง
สามมื้อ
สามมือ
อาทิตย์หนึ่งปาไว้อาทิตย์หนึ่งมันแห้ง
เออ
เราจึงไปเข้าเตา
เข้าเตา ป้าด
คนสิ ได้เงินเพิ่นบนของไง
เออ
แม่นแหละ
วันนี้อันอันนี้แม่บ้านเนาะ
แม่นผู้ช่วย
ผู้ซอยมองดูเพิ่นเฮ็ดนะอันนี้เฮ็ดโตยังอันนี้
อืมตัวสัตว์
ปั่นกระต่าย
ปังกระต่าย <laughs> อ๋อโตกระต่าย
เออ
อ๋อสบายดีบ่เฒ่า
ไปดิ
ว้าวโต เฮ็ดได้จักปีแล้วเจ้านี่
โอ้สามสิบปลายปีแล้ว
สามสิบแปดปีแล้วเป็นจะเป็นอาชีพหลักเนาะ
แม่อาชีพหลักโอ้ตั้งแต่สร้างครอบครัวใหม่แล้วก็บ่มีเวียกงานทำแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้เลยโอ้
อ๋อ โอ้เป็นอาชีพหลักเลย
เป็นอาชีพหลักมาตั้งแต่อันปีแปดสิบสี่เนาะ
โอ้โหค่อยหากเกิดได้สองสามปี
<laughs> ลงมือเฮ็ดเป็นด้วยตนเองแปดสิบสี่เลย
อ๋อ
ร้อยแปดสิบสี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเวลาเวลาควัดนี่คือ คือเฮ็ดแล้วแล้วจากนั้นมาควัดเนาะ
เอามาปะไว้ให้มันดินจนสามารถพุ่นโอ้
เออจากนั้นมาปาดอันนี้เนาะ
ปาดบ่ให้มันติดมีดโอ้
เออบ่ให้มันติดมีด แสดงว่าเฮ็ดนี่คือเฮ็ดบ่ให้ผิดทรง
แม่นแหละ
คือเฮ็ดงานมันต้องเป๊ะ
แม่นแหละ
<laughs>
<laughs>
โอ้ อ๋อมันได้กับแป้งเหมือนกันเนาะ
เออแปลงบ่ให้ดินมันฟูขึ้นนี่เนี่ย
อ๋ออันนี้เฮ็ดมีหยังนี่คือเอิ้นมีหยัง
เตาสะดอกไฟ
เออบัดนี้อันอันลายอันนี้ได้เช็ดอันไหนใส่อันแบบมัน
โอ้มันมันมีอันลูกกิ้งมันเนี่ยอยู่พื้นในลูกกิ้งมันนี่
อ๋อ
มันห้อย แบบล้อรถนี่นะ
อ๋อเป็นล้อรถอ๋อ
เขาปิ้นไปแล้วเขาก็แปะแล้วมันก็ลิ้นไปเลยสินะ
โดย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 
แบบล้อรถนี่แหละ
อ๋อบัดนี้สิ่งที่ขายได้นี่ตัวใดที่ขายดีที่สุด
โอ้แล้วมัน ก็เป็นในปัจจุบันนี้ก็เป็นเครื่องบ้านพักโรงแรมเนี่ยและขายดีเออเป็นหม้อเป็นให้นี่ก็บ่บ่สู้ปานใดแล้ว
อ๋อ เป็นบ้านพักโรงแรมก็คือพวกโคมไฟ
โคมไฟเตาดอกไม้เอ่อทู่ใส่ปลูกดอกไม้
อ๋อ เออ
แล้วก็ให้โซ
โอ
เออป้ระเภทนี้ได้คาดปัจจุบันนี้
โอ้
แต่แต่เก่าแต่อันเส้นพ่อเส้นแม่แล้วมันมันอุใส่น้ำ
เออ
ข้างน้ำบ่ให้ใส่เหล้าบ่เออคกตำเจียวบ่นะแต่
เออ เออ เออเออเออโอ้พอช่วงนั้นบ่ทันมีโรงแรม
บ่ทันมีโรงแรมแล้วก็เครื่องอันจีนเครื่องเวียดก็บ่มีมาเทื่อนี้อันหม้ออัน หม้อเล็ดหม้อเลิศนี่นะตุยอกตุอย่างนี่นะเนาะ
อ๋อ โดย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 
เออ สั่งให้ปันให้นั่นก็แม่นหรืออันให้สะเหล้าก็แม่นมาเอาอยู่บ้านเฮาพี่แหละอันให้อันมาเข้าเหล้าให้ใส่อันน้ำเหล้าน่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
แม่นมาเอาอยู่บ้านเฮาพี่แหละมือมืดน่ะ
อ๋อ
อย่างซั่นอยู่สร้างให้จะมีให้ไล่ย้อนหยังย้อนอันเขาเจ้ามาใส่เครื่อง ปั้นเฮานี่ดิเมื่อเมื่อเราซื้อเมื่อเราแตกกับกองนั้นแตกกองนั้นโอ้บ้านเฮาเราเป็นผู้ผลิตอยู่แต่ว่า
เออเออ <laughs>
บัดแตกไปแตกอยู่สร้างให้อยู่นู้
อ๋อนี่ทุกคนเนี่ยอันนี้เพิ่นเตรียมมาเข้าเตาเลยตัวนี้นะ
เตาแห้ง
โอ้ วันนี้ขี้ดินที่ไม่เอามาเนี่ยเอามาจากหน้าเจ้าของบ่
กูแล้วนี่ดินอยู่ทางล่าง
ข้างหลังนี่
นี่ทางล่างบนตะนางเพิ่นล้อม
อ๋อ อันนี้นี่อันโถใส่น้ำเนาะ
บ่โทษโทษโทษสนามมันแหละนี่นะ
ฮะ โถใส่น้ำแล้วก็
อันเนิน
มาปล่อยปลาปล่อยหั่นปล่อยนี่ก็ยังเออคักเนาะ
แม่นแหละ อันนั้นมันโทษดอกไม้ คันเจาะหูมันโทษดอกไม้
เออ เออเออเออ
เจาะหูเดี๋ยวนี้แต่มันโทษดอกไม้
อืม
อันนี้เป็นโทษอ่างเลี้ยงป่าบ่ปลากัดปลาเอ้ย
อ๋อประกาศ
บ้านพักโรงแรมที่เจ้าสั่ง
อันนี้ก็แม่นเมื่อเลยดีเนาะ
แม่นหมดเลยเกี่ยมจะเข้าเต่า
โอ้เข้าเต่าเต่าโตเฮาเบิ่งกันนี่นะ
เต่าตัวเขาเบิ่งเมื่อกี้น้ำท่วมอยู่หั่นน่ะ คันน้ำบ่ท่วมอันนี้บ่เห็นแล้ว
<laughs> อ๋อ
ไปส่งลูกค้าหมดแล้ว
อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้โอ้
อ๋อ
รอท่ามันแห้ง
วันนี้นี่เพียงพอกับความต้องการของคน
ยังบ่เพียงพอเทื่อเพราะว่าเต่า
นี่ได้
มันเต่ามัน
อ๋อเตาบ่เตา
บ่บ่
มันเผาบ่ได้น้ำท่วม
มันเผาบ่ได้น้ำท่วม
บัดนี้สิดูดออกมันบ่มันนี่
ดูดออก
ดูด <laughs> ดูดน้ำในเตาออก
ดูดออกลายมือเนาะก็ยังบ่
มันมันแห้งอยู่
แห้งอยู่
อ๋อช้างเลยมีสามคนเนาะช้างนี่เนาะสามสี่คนเนาะ
สร้างรวมหมดเก้าคนเก้าครอบครัว
เอาอันอันนี้อันนี้ผู้ซอย
ผู้ช่วย
เอออันนี้สร้าง
<laughs> ผู้ช่วยสร้าง
อ๋ออ่าอ่าอ่า เอาอันเพื่อจะได้ติดต่อเบอร์ใด
เออ
เออเอาเอาเบิ่งเบิ่งอันนั้นเจ้าของแล้วบ่ชื่อเบอร์เจ้าของก็ใช่ไหม
ห้าหกสี่สี่สามเก้าหกสี่
โอ้ห้าหกสี่สี่สามเก้าหกสี่
เลย
เออวันนี้อันนั้นเด้เฟซเด้
เฟซสมพงษ์พรประสิทธิ์
โอ้สมพงษ์พรประสิทธิ์
เลย
โดยโดยโดย
ภาษาลาว
ภาษาลาวเนาะเออสิขึ้นหน้าจอเฮออ่าเพื่อจะได้ติดต่อเพิ่นนะ
เลยเลยเลย
อ๋อ นี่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 อันนี้น่ะของดีจากหลวงพ่อบางทุกคนเลยเพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นอาชีพเลยได้หลังจากพอมันว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดทำอิฐเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวแต่พอเฮ็ดได้เป็นอาชีพเป็นหลักๆคือตกแก่รุ่นลูกเลยนะทุกคนเลยโอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวๆไปเบิ่งดินไปก่อนทุกคนดินที่เพิ่นเอามาเฮ็ดอันไห่อะนะอ๋อเอาอยู่นี่โลด
ก้นเอาอยู่นี่ก้นเอานี่ขึ้นมาตากไว้เนาะตากแล้วแล้วเราเพิ่นจะเอาเข้าหงซี่
ฮะ
เข้าหงซี่ซี่ให้มันมุน
สี่ก้อน สี่เห็นหมุน
โดย
เออ
คันบ่ซี่มันจะปุ่นมักหินมันจะปั้นยากนะ
อ๋อ โดยโดยโดยอันนี้เนาะ
โดยแม่นละ
ป่าโถเอาเอาเบิ่งก่อน
เบิ่งด้วยตัวจริง
อ๋ออันนี้เนาะขี้ดินอันนี้
โดย ขี้ดินอันนี้แหละ
อ๋อก็มีหินหน่อยนึงเนาะ
มีมักหินแต่เราต้องได้ไปซี่
ไปสีไหม
ซี่ให้มันมุนๆแบบเรา
เออเฮ็ดให้มันเละๆนี่
เป็นแป้งนี่แหละ
เออเฮ็ดคือเป็นแป้ง
แล้วเราก็มาม่าแบบมาเข้านี้
อื ม แบบนี้เลยทุกคนเลยดินอันนี้เป็นเป็นเป็นดินภูเขาไฟบ่หรือจะดินหยังนี่
โอ้เป็นดินดากธรรมดานี่แหละ
ดินด่างธรรมดาเนาะจะเอาได้จักปีแล้วจังไปเบิ่งเบิ่งวางทำนี้
เลย โอ้วางซำนี้ประมาณสามสิบปลายปีแล้ว
เอาสามสิบปีหักหักก็ได้ประมาณว่างอ่าเบิ่งห่วยนั่นแม่นหมดหมดพุ่นแม่นหมดเนาะ
แม่นฮอดพุ่นแหละ
ดินเจ้าเองนี่เนาะ
บ่ดินดินศูนย์หัตถกรรมบ่แม่นดินข้อยเองดินแบบว่าดินรัฐนะ
อ๋อ ดินลาด
รัฐรัฐเพิ่นมาให้เฮ็ด
เฮอเฮ็ด
เออ
แล้วผู้ใดจะได้มาเอาอยู่นี่
ถ้าอยากได้มาเอาอยู่นี่
บัดดินนี่หมดเด้
ดินนี้หมดเพิ่นก็ซอกให้ไหม
อ๋อแถวนี้ดินดินแม่หมดเลยนะคือกันหมดเลย
บ่แถวแถวนี้ฮอดแต่หัวหั่นฮอดหนังนี้ฮอดต้นมักนี้มักต้นนี้นี่เพิ่นหาเอาอยู่นี่นี่
อืม อ๋อ มากนี้ บัดนี้หมดนี่ปุ๊บแล้วมีทั้งไม้อีกบ่คือกันนี่
หมดนี้ปึ๊บเพิ่นให้ข้ามไปเอาอยู่ฟากโรงเรียนนี่
มีบ่ อ๋อโดยโดยโดยโอ้เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะที่
เลย
ที่ที่เฮามีรู้จักว่าโอ้ฝีมือซ้ำนี้เห็นนะเพิ่นเฮ็ดได้กว่าที่ที่เฮาคิดอีก
เลย
โอ้แม่นหมดน่ะเนาะ
แม่นหมดนั่นก็
อ๋อไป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 บัดนี้ขอบเจอขอบเจออันนี้บ้านหยังก่อนนี่
บ้านจันเหนือ
บ้านจันเหนือเมืองจอมเพชร
เลย เมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบาง
แขวงโลงหัวบางวิดีโอหน้าจะพบกันใหม่ทุกคนเอ้าอันนี้คือปั่นเพิ่นปั้นหม้อปั้นไห้โอ้ทุกคนได้เพื่อจะได้กะติดต่อหาเพิ่นได้ทุกคนเด้ออันโปรโมทให้เพิ่นเต็มๆมาได้นี่วิดีโอนี้ทุกคนเลยเอ้าไปก่อนทุกคนเลยวิดีโอหน้าจะพบกันใหม่